สวัสดีค่ะเด็กๆห้องครูการทุกๆคนนะคะ มาพบกับคุณครูการวันนี้เราก็จะเรียนวิทยาศาสตร์กันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นป สอง ครั้งที่แล้วคุณครูการเคยสอนเรื่องส่วนประกอบของพืชนะคะ ที่มีใบ ผล ดอก ลำต้น แล้วก็ราก ยังพอจำกันได้ไหมคะนักเรียน แล้ววันนี้นะคะคุณครูการจะมาสอนเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ค่ะ พืชนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์ แต่พืชจะสามารถเจริญเติบโตได้อย่างไร เด็กๆเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาไขข้อสงสัยของนักเรียนกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย ปัจจัยแรกนะคะก็คือธาตุอาหารค่ะ พืชต้องการธาตุอาหารก็คือ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียมค่ะ สารอาหารเหล่านี้คือแร่ธาตุที่อยู่ในดิน รากพืชจะดูดขึ้นมาและนำมาใช้ค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะก็คือน้ำ น้ำจะซึมลงสู่ดิน และทำหน้าที่ละลายแร่ธาตุในดิน เมื่อแร่ธาตุละลายแล้ว รากก็จะดูดแร่ธาตุขึ้นมา เพื่อเลี้ยงลำต้นให้เจริญเติบโตค่ะ สำหรับปัจจัยที่สามนะคะก็คืออากาศค่ะ ในอากาศเนี่ยจะมีแก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะช่วยในการสร้างอาหารของพืชค่ะ ปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คือแสงแดดค่ะ แสงแดดค่ะ จะช่วยในการสร้างอาหารของพืช โดยที่ใบพืชจะมีคลอโรฟิลล์ แสงแดดจะส่องมาที่คลอโรฟิลล์และจะทำหน้าที่สังเคราะห์แสง เพื่อเป็นการสร้างอาหารให้พืชต่อไปค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆลองเลือกดูนะคะว่ารูปที่คุณครูขึ้นให้เนี่ยข้อไหนเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ถ้าตอบถูกจะมีสติกเกอร์ยิ้มขึ้นมาค่ะ ถ้าตอบผิดจะมีสติกเกอร์ร้องไห้ขึ้นมาค่ะ เด็กๆลองไปทำกันดูนะคะ
เกมทบทวนความรู้ ให้เด็กๆ เลือกสิ่งต่างๆ ที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโต ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ผิดค่ะ ถูกต้องค่ะ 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 ผิดค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมของคุณครู ตอบถูกกันได้กี่ข้อคะเนี่ย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูการหมดเวลาแล้วค่ะ ครั้งหน้าคุณครูการจะมาสอนเรื่องอะไร นักเรียนลองติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูการขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ